และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่ง ให้เหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์ต่างๆได้ทำการเคารพ ได้น้อมคำนับ ต่อนบีอาดัมดังที่อัลลอฮฺได้กล่าวว่าวะอิซกุนนาลิลมาลาอิกะติสญูดูลิอาดัมฟะซะญะดูอิลลาอิบลีสะอะบะวัสตักบะรวะกานะมินัลกาฟิรีน เราได้กล่าวว่าจงรำลึกในขณะที่เรากล่าวแก่เหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์ว่า พวกท่านทั้งหลาย จง ซูญูด จง ให้เกียรติ แก่นบีอาดัม หลังจากนั้นเหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์ทั้งหมดก็ได้ซูญูด เว้นแต่อิบลีสเท่านั้น ที่ปฏิเสธ และโอหัง และเขาคือหนึ่งในบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ในซูเราะตุลบากอเราะห์องค์การที่34นี่คือองค์การหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ที่บ่งบอกว่า นบีอาดัมเป็นผู้ที่รู้จักอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่รู้จักผู้ทรงสร้าง และก้มกราบต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหลักฐานที่4พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอินนัลลอฮะอัซซะวะญัล กอดอะกอซันอะฮดะวันมีซากอะลาบะนีอาดัมวะฮุมฟีซุลบิอบีฮิมอาดัมอะลัยฮิสสลาม อันนะฮูร็อบบุฮุมวะอัชฮะดะฮุมอะลาอันฟุซิฮิมกะมากาละเมาลานะอัซซะวะญัล และอีกหลักฐานหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เอาคำมั่นสัญญา แก่ลูกหลานของนบีอาดัมมนุษยชาติทั้งหมด ในขณะที่เขานั้น อยู่ใน หรือตาม บัมพบุรุษของเขานั่นก็คือนบีอาดัม ว่าแท้จริง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้อภิบาลของเขา คือผู้ที่ทรงสร้างพวกเขามา และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงทำให้พวกเขา ยืนยันปฏิญาณตนต่อตัวของพวกเขาเองว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงสร้าง ดังที่อัลลอฮฺได้กล่าวว่า วะอิซอะกอซะร็อบบุกะมินบะนีอาดามะมินซุฮูริฮิมซุรริยะตะฮุมวะอัชฮะดะฮุมอะลาอันฟุซิฮิมอะลัสตุบิร็อบบิกุมกาลูบะลาชะฮิดนะ อันตะกูลูเยามันกิยามะติอินนากุนนาอันฮาซากอฟิลีน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า จงรำลึกในขณะที่ พระองค์หรือผู้อภิบาลของท่าน ได้เอาคำมั่นสัญญาจากลูกหลานของนบีอาดัมทั้งหมด จากหลังของพวกเขา บรรดาลูกหลานของนบีอาดัมทั้งหมดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่อยู่ใน ครรภ์ของมารดา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเขายืนยัน บนตัวของพวกเขาเองว่า